สวัสดีครับ
คนน้อยต้องเสียงดังครับดังเลยครับ
งาน ที่ทบทวนจังหวัดเก้า
โอเค ขวามือครับ
เรื่องการศึกษากับเรื่องเครือข่าย
เห็นไหมเรา
ร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่
ดังกว่า
ที่
ขวามืออีกครั้งครับ
โคราชแกนวิวอำเภอหาดใหญ่จังหวัด
อีกครั้งครับ ทุกท่านครับลุกขึ้นยืนหน่อย อันนี้หนูหนูต้องฟังครูนะครับอย่าดื้อนะเดี๋ยวครูใช้ทำอะไรก็ตามนะครับท่านนายกครับ ครับ ขวามือลุกขึ้นครับ ลุกขึ้นครับ ขวามือคนเยอะเดี๋ยวต้องต้องรอรอซาวเสียง พร้อมยังครับ ผมขอแค่เสียงปรบมือนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ขออะไรมาก ขอเสียงปรบมือ ทีนี้เดี๋ยวทั้งหมดเราปรบพร้อมกันปรบมือหนึ่งครั้งครับ หนึ่งครั้งครับ สองครั้งครับ อ่าอ่าอ่า อ่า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  มีด้วยอ่าอ่า ทีนี้เดี๋ยวทั้งหมดเราปรบพร้อมกันปรบมือหนึ่งครั้งครับ หนึ่งครั้งครับ สองครั้งครับ อ่าอ่าอ่า อ่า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  มีด้วยอ่าอ่า
ความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเรานั้นเป็นชุมชนหรือว่าชุมชน
สาระของ ท่านนายกไพรที่มากล่าวตอน
นะครับที่อยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นชุมชนของพุทธ
ตำบลเครือข่ายที่ร่วมกันเพื่อสร้างสุขนี่มีสาระสำคัญ
แล้วก็ศาสนาอิสลามด้วยกันนะครับก็เป็น
อยู่สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าการ
ชุมชนทางสังคมแล้วก็เป็นทุนทางทรัพยากรอย่างมากนะครับ
การติดเครือข่าย เป็นสิ่งที่ที่ดีการเกิดการสร้างเครือข่ายสร้างสุข
ที่เรามีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะครับที่จะเป็น
โดยวิถีชุมชนนี่เป็นสิ่งที่ดีเพราะมาจากมาจากรากฐานของชุมชน
เรื่อง ความแตกต่างแต่เราก็อยู่โดยความแตกต่างนี้อยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับจากนั้นนอกจากนั้นก็ยังมีทรัพยากรธรรมชาติ
นั้นจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่ละเครือข่ายซึ่งกันและกัน อันที่สองก็คือการที่ หาดใหญ่นี้ จะทำสมัชชาประชาชน เพื่อ
ค่ะดังนั้นนะคะเพื่อ
สร้างหาดใหญ่เมืองน่าอยู่
ที่จะให้ทุกท่านนะคะได้ทบทวนนะคะและหวนกลับไปมองถึงสิ่งต่างๆที่คุณไพโรจน์บอกนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยจากฐานราก จากข้างล่างไปสู่ข้างบนเป็นสิ่งที่ดี
ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายวัฒนทาง
นะสองสองสิ่งแต่ว่า กระบวนการจะทำยังไงนั้น
วัฒนธรรมนะคะความเชื่อความศรัทธาที่เรามีอยู่หากแต่เวลาที่ผ่านมานะคะเราก็ได้อยู่กันอย่างปรองดองมีความสุขนะคะฉะนั้นนะคะความประทับใจนะคะ
ท่านยังไม่ได้อธิบายแต่ว่า แนวคิดนี้เป็นสิ่งที่ดีว่าการตั้งจะตั้งสมาสมัชชาประชาชน เพื่อสร้างสุขให้กับ ชุมชนนี้เป็นสิ่งที่ดี
ความภาคภูมิใจที่เป็นอัตลักษณ์ของเรา
กันนะมาด้วยกันนะ ด้านหลังครับ อบตเพิงเจไร ลูเบเจไรลูเบเจไร ปาเจาะ มายอมายอจังหวัดปัตตานีนะปัตตานี ดังๆทั้งนั้น มายอรามันดังๆทั้งนั้น ใครจะไปเที่ยวบ้างฮะเจออีกครั้งหนึ่ง เชิญเชิญนะ ดูแลสุขภาพอาหารด้วย ดูแลอาหารด้วย ร่างกาย
กระทบยังไงคะ ที่บอกว่ากระทบเรื่องอาหารกระทบยังไง ลานกีฬาอบตเนี่ยค่ะ กระทบเรื่อง กระทบมีผลกระทบต่อด้านอาหาร กระทบยังไงคะ
มีไหมฮะ ตำบล ละแอไม่
มันตรงนี้ใช้ได้ ว่าเรามีศูนย์พัฒนาครอบครัวแต่ละตำบล รู้สึกว่าตอนนี้จังหวัดตรัง จะครอบคลุมทั้ง ทั้งเกือบจะ
ศูนย์พัฒนาครอบครัว
คือคือกรรมการของศูนย์พัฒนาครอบครัวมีประมาณสิบกว่าคนถึงยี่สิบคน คนหนึ่งดูแล หนึ่งหนึ่งคนต่อสามถึงสี่ครอบครัว คือเฝ้าระวัง อ่าตอนนี้เอ่อเกี่ยวกับ
ก็ระวังความรุนแรง
มันคล้ายๆมันไม่เชิงไม่เชิงว่าเป็นตั้งศูนย์
ก็มี
แต่ว่า
นะตำบลหนองตรุด
ครับ
ตำบลหนองตรุด
คือเกี่ยวกับ อ่าศูนย์พัฒนาครอบครัวคือใช้อบตเป็นศูนย์หลัก
ตำบลตำบลหนองตรุดมีศูนย์พัฒนา
ครับ ศูนย์พัฒนาครอบครัว
ครอบครัวนะ
เราจะมี
โดยใช้อบตเป็นศูนย์หลัก
ครับ ครับ
นะใช้อบตเป็นศูนย์หลัก
ก็
นะครับ ศูนย์พัฒนา
พัฒนาครอบครัว
ช่วยช่วยอธิบาย
ครับ
ลักษณะกิจกรรมหน่อย
ครับเอ่อศูนย์นี้ตั้งประมาณปีห้า
ตั้งประมาณปีห้า
ใช้อบต เป็น
โดยมีวัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์เพื่อเฝ้าระวังเกี่ยวกับเอ่อดูแลเกี่ยวกับเด็กทั้งหมดเลยความรุนแรงเอ่อเกี่ยวกับสตรีเด็กแล้วก็สร้างความเข้มแข็ง
เฝ้าระวังความรุนแรงเกี่ยวกับ สุขภาวะเด็กนะ
ครับ สร้างความเข้มแข็งให้
ทั้งความรุนแรง อะไรนะ สุขนะ
สบายดีค่ะ
มาระดมทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน
ผ่านวงมาเป็นไงบ้างครับ
คะ
แล้วก็เดี๋ยวเรา
วงสนุกไหม
ก็
ขอ
สนุกดีได้ความรู้เยอะ
ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงก็คือ ห้าโมงครึ่งเขาจะจัดงานเลี้ยงที่นี่คืนนี้
ในข้อเสนอนั้นมีอะไรที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้บ้าง
ใช่ไหมตั้งแต่กระบวนการ นะก็คือห้าโมงครึ่งจากนั้นเราต้องรีบสรุปแล้วก็
ก็โดยเฉพาะในเรื่องอะไรการจัด
เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปอาบน้ำไปอะไรแล้วก็ห้าโมงครึ่งเรามาที่นี่
เอ่อ ของพอดีของที่เข้ากลุ่ม ครบแปด
โอเคครับ
เก้า เอ้ย
ขอความร่วมมือพวกเราก็คือระดม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
นะทั้งตัวแล้วก็เก้าอี้มาแล้วก็เราหันหน้ามาตรงนี้แล้วก็
ข้อเจ็ดนะตรงที่จัด การศึกษา
มอบเวทีนี้ให้กับท่านดร
เอ่อตามอัธยาศัยนี่น่าสนใจ
มุต
เพราะว่ามันเป็นการศึกษานอกระบบ
นะเป็นผู้ดำเนินการต่อเดี๋ยวพี่หาเพื่อนที่จะ
ถ้าชุมชนทุก
มาดำเนินการต่อเชิญท่านครับผม
ชุมชนจัดได้เนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนได้มากเลยค่ะ
เอาผมมอบเลยครับ
ควรจะตัดออกอย่างไร หรือจะมีประเด็นใหม่เพิ่มเติมเข้ามาหรือไม่นะครับงั้นผมขอเริ่มที่ประเด็นที่หนึ่งตามสไลด์เลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับสนับสนุนการจัดตั้งสภาสภาเด็กและเยาวชนประจำตำบลหรือกลุ่มองค์กรของเด็กและเยาวชนให้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของชุมชนนะครับในประเด็นนี้นะครับทีมของ ทีมของนะ รองเมื่อถึงอาจารย์วัฒนีทำข้อนี้ครับข้อหนึ่งใครทีมไหน ทีมรองสมานหลังจากพูดคุยกันแล้วเห็นว่าคงเดิมก็ไม่มีอะไรมากเนาะด้วยเหตุผลต่างๆนานาซึ่งเป็นเหตุผลของการที่เห็นว่าควรจะคงเดิมก็คงจะไม่พูดถึงนะครับ ประเด็นที่สองก็คงเดิมนะครับ ดูข้างบนครับโอ้พออยู่ข้างบน
PowerPoint อยู่ข้างบนค่ะ อันนั้นค่อยโหวตกัน
ประเด็นที่สามคงเดิมประเด็นที่สี่คงเดิมนะครับประเด็นที่ห้ามีการเปลี่ยนแปลงสาระของการเปลี่ยนแปลงก็คือที่บอกว่าอย่างน้อยหนึ่งพื้นที่ในหนึ่งตำบล ก็เปลี่ยนเป็นสนับสนุนพื้นที่สร้างสรรค์ลานกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆทุกหมู่บ้านในตำบล นะครับ มีความก้าวหน้าในเชิงปริมาณสูงมากเลยนะอย่างน้อยตำบลหมายว่าหนึ่งตำบลจะมีสักหนึ่งก็ถือว่าโอเคแต่เราปรารถนาให้มีทุกตำทุกหมู่บ้านในตำบลอันนี้เป็นประเด็นเชิงความก้าวหน้าของการเปลี่ยนแปลงนะครับ
เหตุผลมีและเหตุผล
เหตุผลอยู่ตรงโน้นนะครับ
เก่งมาก
เนาะ ข้อที่เจ็ดคงเดิมข้อที่แปดคงเดิมนะครับเก่งมากข้อที่เก้าจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นระดับสมวัยประถมศึกษาและมัธยมศึกษาก็เสนอให้คงเดิมมีข้อสิบอีกข้อนะครับที่ขอให้เปลี่ยน นะครับคือจัดทำหลักจัดทำฐานข้อมูลเด็กและเยาวชนเยาวชนประเด็นที่ขอให้เปลี่ยนก็คือจัดทำและปรับปรุงข้อมูลเด็กและเยาวชนให้เป็นปัจจุบัน นะครับเพิ่มของการปรับให้เป็นปัจจุบันด้วย และก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ในในการพัฒนาเด็กและเยาวชนหมายความว่า หมายความว่ายุทธหมายความว่า ประเด็นก็คือว่าบางทีข้อมูลที่เก็บไปเนี่ยหนึ่งไม่อัปเดตสองไม่ตรงกับการจะนำใช้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราจะเก็บแล้วออกแบบให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของการพัฒนาเด็กเยาวชนของตำบล นะครับควรจะปรับปรุงยังไงนะครับนั่นคือเป็นประเด็นที่มีความแตกต่างอยู่สองประเด็นเพราะฉะนั้นเวลาท่านโหวตขอให้ท่านโหวตตามความที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ เช่นข้อสิบจัดทำฐานข้อมูลเด็กและเยาวชนไม่ใช่แล้วนะในความหมายเราเนี่ยเราหมายถึงความหมายอันใหม่ก็คือประเด็นที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งมีอยู่สองข้อ นะครับก็คือข้อสิบและ ข้อห้าที่มีการเปลี่ยนแปลง เอาอุปกรณ์โหวตอยู่ที่ใครดาว
อุปกรณ์โหวตอยู่ที่ใครจะโหวตตรงไหน
อยู่ที่รองสมานแล้วแปะที่ข้อเสนอได้เลยค่ะ ที่ผนังแปะที่ข้อเสนอที่ชอบนะคะ
อ๋อแปะข้อเสนอด้านหลังได้เลย นะอุปกรณ์โหวตอยู่นะไว้ไหนแล้ว
อย่าบังแผ่นดาวอยู่ในดาว
ดาวอยู่ไหนครับแจกเลยครับเดินไปหยิบแล้วก็โหวตเลยก็ได้ครับคนละหนึ่ง
เป๊ปปี้ดาวอ่ะ ดาวอยู่ที่รองสมานนี่วางอยู่นี้
เอาให้เวลาทบทวนห้านาทีครับข้อหนึ่งสอง
ดาว
แจกเลยค่ะ
สาม
อ่าข้อหนึ่งต้องเราจะโหวตตรงนี้นะข้อหนึ่งต้องหยอกอยู่มาทางนี้ครับ ข้อหนึ่งต้องหยอกเข้าไปด้านหลัง
ไม่ใช่ข้อเสนอก็คือโหวต
ดาวคนละดวง
อ่าเดี๋ยวเรากำลังจะเสร็จแล้ว
โหวตปั๊บเดินไปนั่งข้างนอก
อ่าใช่
เชิญไปติดครับได้แล้ว
เอาทุกคนต้องมารับ ก็คือ
มารับสติ๊กเกอร์ครับ
อะไรก็มาให้เด็กมีเวที เดี๋ยวเราจะต้องพาเด็ก
เอาติดดาวแล้วก็ยอดใจ
แปะก็แปะ
โอ้ยประเด็น
ก็คือเราชอบหัวข้อไหนมากที่สุดก็คือเราไปโหวตหัวข้อนั้นไปติดตรงนั้น
ติดถ่ายเลยติด
เอ้าทำไมต้องลอกเราด้วยอ่ะ เราจองแต่เมื่อวานจองตั้งแต่ยังไม่จองกัน
บางมันซดโหวตที่ไหนครับบางมันซดโหวตที่ไหนครับ
ไม่แน่ก็ยังไม่ได้อ่านเลย
โหวตไหนครับโหวตไหนครับ
น่าจะเป็นอันนอน
เรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับพื้นที่ของเยาวชนนะ
ทำไมอะครับ
อยากให้มันมีเยอะ
ทำไมถึงเยาวชนล่ะครับ
ๆเพราะว่าผมเป็นคนรักเด็ก
ทำไมไม่เอาหลักสูตรอะครับ หลักสูตรบูรณาการการอะไรพวกนู้นนะครับ
ผมว่าข้อสามน่าจะน่าจะสนใจนะโอเคโอเคโอเคเนี่ยก็เกี่ยวกับเด็กนะ
มันทุกทุกทุกอันเลยครับมันเกี่ยวกับเด็กหมดเลย
แต่ตลกนะ
ไม่ใช่อันนี้ครับ
ตั้งภาคีเครือข่าย
จัดการศึกษา สูตรครับทำไมครับอันนี้มันเร่งด่วนยังไงครับถึงได้ดาวอย่างวงมันซดไป
ก็ ถ้าหลักสูตรดี มันก็เป็น คุณเป็นข้อมูล เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นเครื่องมือ ในการพัฒนาเด็กพัฒนาเยาวชนของเรา ถ้าเราอยู่ในวงการศึกษามันต้องทำเรื่องนี้ แต่มันตรงตัว